สวัสดีค่ะทุกคน นีลานะคะ วันนี้นีลามีเรื่องของอาการเจ็บท้องเตือนกับเจ็บท้องจริงมาเล่าให้ฟังกันนะคะ คือจากข้อมูลที่ได้ศึกษามานะคะ แล้วก็มีอาการเจ็บท้องเตือนเองขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ ก็เลยจะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์นี้ให้ฟังกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ความแตกต่างระหว่างเจ็บครรภ์เตือนกับเจ็บครรภ์จริงนะคะ มันจะแตกต่างกันค่อนข้างสิ้นเชิงนะคะ อาการเจ็บครรภ์เตือนเนี่ยมันจะเจ็บไม่มากนะคะ แล้วก็เจ็บไม่สม่ำเสมอ คือจะเจ็บเป็นพักๆนะคะ มีการบีบรัดตัวของมดลูกนะคะ แล้วก็ทำให้ท้องเนี่ยท้องของเรานะคะแข็ง แต่ว่าอาการเนี่ยมันจะไม่ต่อเนื่องนะคะ อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ แล้วก็ถัดไปอีกช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วค่อยเกิดขึ้นใหม่นะคะ แบบนี้คืออาการเจ็บครรภ์เตือนนะคะ อาการนี้เนี่ยเวลาที่เราเดินหรือว่าเรามีการขยับเขยื้อนร่างกายนะคะ มันก็จะค่อยๆหายไป ค่อยๆทุเลาลงนะคะ แล้วก็จะไม่มีอาการอื่นร่วมนะคะ อย่างเช่น อาการน้ำเดินหรือว่ามีมูกเลือดนะคะ คือเมื่อวันก่อนนะคะ นีลาก็มีอาการเจ็บครรภ์เตือนนะคะ ช่วงนั้นนะคะ นอนประมาณห้าทุ่มกว่าๆเนาะ เอ่อ ยังไม่หลับนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมท้องมันแบบ มันเจ็บท้องขึ้นมานะคะ เจ็บเหมือนไม่เคยเจ็บมาก่อนอะ เจ็บเหมือนแบบมันรุนแรงมากนะคะ แล้วก็มันมดลูก เอ่อ มันเหมือนมันบีบรัดตัวเนาะ เอ่อ มันท้องมันก็แข็งขึ้นมาแบบเป็นปั้นเลยอะค่ะ เราก็เฮ้ย มันไม่เคยเจ็บแบบนี้มาก่อนนะคะ นีลาก็ดูเวลาตอนนั้นประมาณห้าทุ่มกว่าๆนะคะ ก็เริ่มจับเวลาเลยว่า เอ้ย เราเจ็บครั้งแรกและตอนประมาณห้าทุ่มสิบหกนาทีนะคะ เราก็ เราก็จับเวลา แล้วถัดจากนั้นนะคะ มันก็ผ่านไปสักประมาณอีก สิบห้า นาที สิบหก นาทีอะค่ะ เขาก็เจ็บขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เจ็บอีกครั้งหนึ่งทีนี้แบบว่าเฮ้ย มันเจ็บ มันเจ็บมาก เจ็บกว่าครั้งแรกอะนะคะ นีลาก็หุยคิดในใจกังวลแล้ว เอ้ย ฉันจะคลอดหรือเปล่านะคะ ทั้งๆที่อายุครรภ์ตอน ตอนที่เจ็บครรภ์เนี่ยนะคะ ก็อยู่ประมาณ สามสิบสี่ เกือบจะ สามสิบห้า วีคนะคะ คือมันยังไม่ได้เวลาที่มันจะต้องคลอดอะ ถ้าคลอดเนี่ยมันต้องแบบเป็นการคลอดก่อนกำหนดแน่นอน เราก็มีความกังวลใจนะคะ ทีนี้นีลาก็เลย ก็เลยนอนพัก แล้วก็นอนจับเวลานะคะ ครั้งที่สองเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากครั้งแรกอะประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นาที แล้วมันก็เจ็บมากขึ้นกว่าครั้งแรกอะค่ะ นีลาก็เริ่มใจไม่ดีละ ตุ้มๆต่อมๆละ ทีนี้นีลาก็ปล่อย ปล่อยเขาก่อน ดูว่าเขาจะเจ็บอีกหรือเปล่านะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ ประมาณอีก ยี่สิบ นาที หุยมันเจ็บอีกแล้วอะ มันเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ ครั้งที่สามแล้ว แล้วก็ระยะเวลาค่ะ มันต่อเนื่องกัน ทีนี้เริ่มใจไม่ดีแล้ว ก็คือแบบกระวนกระวายมากค่ะ ทีนี้ก็เลยลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วก็ลองเดินดูนะคะ ว่าอาการเนี่ยมันจะหาย หายหรือเปล่า มันจะทุเลาลงหรือเปล่า ปรากฏว่ามันยังไม่หายนะคะ มันยังไม่ดีขึ้น ยังไม่ดีขึ้นเนี่ย นีลาก็เลยกลับมานอนใหม่ว่าเออลองนอนว่าเอ้ยมันจะดีขึ้นไหม พอนอนไปสักพักนึงเวลาผ่านไป ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า นาทีแล้วเขาก็เขาก็แบบไม่เจ็บแล้วนะคะ ลูกก็มีการดิ้นนิดหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ก็โล่งใจขึ้นมานิดนึงว่าเฮ้ยมันคงยังไม่คลอดหรอกตอนนี้นะคะ ก็เลยนอนนอนพักก่อนทีนี้เริ่มง่วงแล้วนะคะ ก็เลยเอ่อเผลอหลับไปแล้วก็ตื่นมาอีกทีนึงตอนตีหนึ่งกว่าๆก็ก็เอ่ออาการเนี่ยมันก็มันก็หายไปนะคะ ตอนแรกคิดว่าแบบหืมฉันต้องคลอดแน่ๆเลยผ่านไปสามครั้งนะคะ ถ้าแม่ๆท่านไหนนะคะที่มีอาการเจ็บครรภ์แบบนี้นะคะ ก็ลองให้จับเวลาดูนะคะว่าอาการเจ็บของเราเนี่ยมันต่อเนื่องสม่ำเสมอกันหรือเปล่านะคะ เวลาใกล้เคียงกันหรือเปล่านะคะ ของนีลาเนี่ยใกล้เคียงกันอยู่ประมาณสามครั้งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมันก็หายไปนะคะ อันนี้ก็สบายใจขึ้นมานิดนึง ต่อมานะคะเป็นเรื่องของอาการเจ็บครรภ์จริงนะคะ เจ็บครรภ์จริงเนี่ยมันจะมีอาการเจ็บท้องแต่ความเจ็บเนี่ยมันจะต่อเนื่องแล้วก็มันจะถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าสมมติว่าปกติเนี่ยแม่มีอาการเจ็บครรภ์ทุกๆสิบนาทีนะคะอาอาการเจ็บครรภ์นั้นนะคะมันก็จะเร็วขึ้นนะคะ อาจจะเป็นทุกๆแปดนาที ทุกห้านาที ทุกสามนาทีอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีอาการที่แบบถี่ขึ้น แล้วก็อาการมันรุนแรงขึ้นแบบนี้นะคะ ก็คืออาการเจ็บท้องจริงแล้วนะคะ คือคุณแม่เตรียมตัวเก็บกระเป๋าเพื่อที่จะไป ที่โรงพยาบาลได้เลย อันนี้คือใกล้จะคลอดแล้วนะคะ นอกจากนั้นนะคะ นอกจากอาการเจ็บท้องเนี่ย ก็จะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยนะคะ อย่างเช่น มีมูกนะคะ มีมูกเลือดนะคะ หรือว่ามีอาการน้ำเดิน แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอาการอื่นร่วมด้วยแม่ก็ไม่ต้องรอนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีอาการเจ็บท้องอย่างเดียว แล้วมันเจ็บมากขึ้น ถี่ขึ้น แต่ไม่มีมูก หรือว่าไม่มีอาการน้ำเดินนะคะ อันนี้ก็คือให้ไปโรงพยาบาลได้แล้วนะคะ ไม่ต้องรอน้ำเดินก่อนนะคะ เพราะว่าถึงตอนนั้นอาจจะไม่ทันแล้วนะคะ ลูกอาจจะคลอดออกมาแล้วก็ได้นะคะ หรือว่าอาการใกล้คลอดอย่างอื่นนะคะ ถ้าเกิดว่าแม่ๆเนี่ยไม่มีอาการเจ็บท้อง แต่ว่ามีน้ำเดิน หรือว่ามีมูกเลือดออกมานะคะ อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะคะ ที่จะต้องเอ่อไปพบคุณหมอนะคะ ไปให้คุณหมอตรวจเช็คดูนะคะอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าลูกไม่ดิ้นนะคะ หรือว่าดิ้นน้อยในหนึ่งวันนะนะคะ ดิ้นไม่ไม่ถึงสิบครั้ง อันนี้ค่ะก็ต้องรีบไปหาคุณหมอนะคะ ให้ไปคุณหมอตรวจเช็คดูว่าเอ้ยลูกเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมวันนี้ถึงไม่ดิ้นเลยนะคะ อันนี้ก็อยากให้แม่ๆนะคะ ที่อยู่ไตรมาสที่สามเหมือนกันนะคะ คอยสังเกตอาการเหมือนกัน นีลาเนี่ยสังเกตอาการตัวเองจนบางครั้งเนี่ยวิตกกังวลมากเกินไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมีสตินิดนึงนะคะเอ่อพยายามอ่านแล้วก็พยายามดูเยอะๆนะคะ แล้วก็สำหรับแม่ๆนะคะ ที่เคยมีประสบการณ์การคลอดแล้วนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์นะคะ เพื่อแชร์ประสบการณ์ให้กับแม่ๆท่านอื่น รวมถึงตัวนีลาเองนะคะ ได้รู้ด้วยนะคะว่าเอ้ยอาการเจ็บท้องจริง เจ็บท้องหลอกเนี่ย มีอาการแตกต่างกันยังไง เพราะว่าอาการของแต่ละคนเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้นีลาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้านีลาจะมีสาระดีๆอะไรมาฝากกับแม่ๆทุกคนอีกนะคะ ก็อย่าลืมฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย